ไปเบิ่งเศรษฐีนะครับ เศรษฐีสิแสดงอภินิหารหยังไปเบิ่งดูใส่จัดการเลย จัดการเลยขึ้นต้นไม้เลย เฮ้ยได้พุ่นอ่ะเฮ้ยขึ้นเลยไปไปขึ้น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 พุ่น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  ไปขึ้นไป ไป ขึ้นไปเลยขึ้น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 ไปขึ้นไป ขึ้นไปเร็วขึ้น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 พุ่นอ่ะจัดการเลยเร็วเร็วขึ้นไป ไปไปขึ้นต้นไม้ไปไปขึ้นคุ้มขึ้นแล้ว ใส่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 หูพุ่นอ่ะ ใส่ใส่ใส่ตัวใหญ่ปะ ตัวใหญ่ปะ ตัวใหญ่ปะ ตัวใหญ่ปะใส่ เฮ้ยตัวใหญ่ปะตัวใหญ่ปะ เห็นไหมตัวใหญ่ปะ มาขึ้นทางพี่แล้วมาขึ้นทางพี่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 มาขึ้นทางพี่เร็วเร็วเร็วพี่มาขึ้นทางพี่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 มาเร็ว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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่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  มาขึ้นทางพี่เฮ้ยเฮ้ยขึ้นขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นขึ้นขึ้นเร็วเร็ว เร็ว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  ไถไถไถขึ้นทางไหน ขึ้นต้นไม้แห้ง ไถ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  พี่มาขึ้นทางพี่พี่ไหม ทีทีทีมาขึ้นทางพี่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 ไถไถไถ ไถเร็ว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  เร็วเร็วเร็วโอ้พี่พี่เร็ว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 ไถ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 ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปเร็ว ไถอยู่ไส ไถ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  ไถอยู่ไสอยู่ไส ไถไถขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปดูขึ้นไป เร็ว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 ไปคุ้มปีน ปีนได้ปะ ปีนได้ปะ ปีนขึ้นไปเร็วปีนขึ้นไปเร็ว ไปปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไปเอาปีนปีนปีน โอ้ปีนมาได้ปะ มันจะสูงปะลูก ไอ้คุ้มปีนขึ้นไปเอาปีน ปีน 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 ปีนปีนเอาปีนขึ้นไปเอาปีนปีนปีน เป็นไง โอ้ยตก มันอยู่ไสล่ะ อยู่ไสอยู่ไสอยู่ไส ฮะ เอาปีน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  ปีนปีนปีนไปไสแล้วไปไสแล้วลูก ขึ้นไปบ่ ให้มันขึ้นขึ้นปีนคุ้มปีนแล้ว ให้ขึ้นไปพูดน่ะ ไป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  ให้แล้ว ใส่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  ปีนขึ้นไปปีนขึ้นไป ไหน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 ปีนขึ้นไปแล้ว ปีนขึ้นไปปีนขึ้นไป ปีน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  ปีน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  ปีนแล้ว ปีนปีนปีนโอเค ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกเอาขึ้นไม่ได้แล้ว <laughs> ไอ้ หนูบ่ลูก หนูกระรอกนี่ ไม่จับอ่ะไหน โอ้ยมันสูงโพดขึ้นมาได้ โอ้ มันสูง <laughs> แล้วไปกัดต้นไม้ <laughs> พอแล้วล่ะมั้ง พอแล้วพอแล้วขึ้นมาได้แล้ว เจ้าของเตี้ยเนาะ เอาของเตี้ยเนาะขึ้นมาได้เนาะ <laughs> สงสัย ได้กินกระรอก ไปลูก พอไป